ครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาส่งพี่พายชัยนะครับผม กลับไปหาพระอาจารย์นะครับผมกลับไปวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับผมเพราะว่าพี่พายชัยได้เรียนจบหลักสูตรแล้วนะครับแม่ๆครับพี่พายชัยก็จะเดินทางกลับไปหาพระอาจารย์นะครับแม่ๆครับส่วนควันเต้ก็ไม่ได้ไปส่งถึงวัดนะครับผมก็จะได้ส่งถึงแค่อ่าตรงนี้นะครับเพราะว่าพี่อ่าควันเต้นี่ต้องอยู่ดูแลน้องช้างหลายเชือกนะครับผมก็ต้องอยู่ดูแลน้องช้างหลายเชือกนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยู่นะครับเพราะว่าพี่ๆนะครับผมก็จะไปส่งอ่า น้องอ่าพี่พายชัยนะครับผมส่วนควันเต้ก็จะอยู่คนเดียวนะครับผมดูแลหลายเชือกเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมพี่พายชัยจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผม ที่ได้รู้ว่าจะได้ไปหาพระอาจารย์นะครับผมแต่ที่แน่ๆคืออารมณ์ดีมากๆเลยนะครับพี่พายชัยอารมณ์ดีมากๆเลย รู้ว่าจะได้ไปหาพระอาจารย์นะครับผมจะได้กลับไปอยู่ที่วัดนะครับผมอารมณ์ดีมากๆเลย ครับส่วนควานวิทย์นะครับผมก็จะอ่าเข้ามาทำความสะอาดพี่พายชัยนะครับผมเข้ามาทำความสะอาดหลักพี่พายชัยนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับผม ก็ ควานวิทย์จะขอทำความสะอาดก่อนนะครับผมทำความสะอาดหลักนะครับผมให้พี่พายชัยแล้วก็จะโยนหญ้า ให้พี่พายชัยกินก่อนนะครับผมเพื่อที่จะได้อ่าใจเย็นๆนะครับผมจะไม่ได้ตื่นเต้นนะครับผมที่จะได้กลับไปอยู่วัดนะครับ นี่นะครับพี่พายชัยของเราโยกย้ายส่ายสะโพกรอควานวิทย์แล้วนะครับแม่ๆครับ โยกรอแล้วตอนไหนควานวิทย์จะมาทำความสะอาดให้เนาะนี่โอ้มาแล้วมาแล้วนะครับควานวิทย์มาทำความสะอาดให้แล้วนะครับอันดับแรกก็ต้องเอาตะขอใส่หูก่อนนะครับผม ก็เพื่อป้องกันอันตรายนะครับผมเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ก็ พี่พายชัยนี่ก็คือกลัวควานวิทย์มากๆเลยนะครับแม่ๆครับกลัวควานวิทย์มากๆเลยนะครับผม ควานกับช้างนี่คล้ายๆกันแล้วนะครับผมจ้ำม่ำเหมือนกันเลยนะครับพี่พายชัยมาอยู่นี่ก็อ้วนนะครับผมควานวิทย์มาอยู่นี่ก็อ้วนจ้ำม่ำนะครับแม่ๆครับ ควานวิทย์ก็จะทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับแม่ๆครับควานวิทย์ก็จะทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับจนเสร็จนะครับผมแล้วก็จะไปโยนอ่าแล้วก็จะโยนหญ้าให้พี่พายชัยนะครับผมแล้วก็จะโยนหญ้าให้พี่พายชัยนะครับ กินนะครับกินรอเวลานะครับผมอ่าที่เราพร้อมนะครับก็จะได้ไปส่งพี่พายชัยที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับผม
ควานวิทย์อยากกลับไหมครับผม
อ่าตอนนี้นะครับผมก็ควานวิทย์ก็เก็บขยะไปก่อนนะครับผมเก็บหลักพี่พายชัยนะครับผม
ควานวิทย์ครับ อยากไปอยู่วัดหรืออยากอยู่นี่ครับผม
เพื่อ อ่าให้สะอาดสะอ้านนะครับ
อยู่ไหนก็ได้ครับผม
<laughs> แต่อยากอยู่นี่มากกว่าเนาะเพื่อนเยอะใช่ไหม
ก็ได้สอบถามพี่ควานวิทย์ พี่ควานวิทย์ว่าไม่อยากไปนะครับแม่ๆครับ ไม่อยากไปอยู่ที่วัด
เออพูดไปพูดมาก็
นะครับผมอยากอยู่กับเพื่อนๆที่นี่นะครับเพราะว่า
อยากอยู่นี่แหละครับพอได้ออกงานบ้างครับ
อ่าสนุกสนานเฮฮากันนะ
อยากพาพี่ชัยออกงานสัก งานบ้างครับ งานแห่งานอะไรอย่างเงี้ยครับ พอได้ ประสบการณ์ของพี่ชัยนะครับผม พอพี่ชัยได้มีประสบการณ์แห่งงแห่งานบ้างครับ
ดูนะครับแม่ๆครับเรามาดูหนุ่มหล่อนะครับผม หนุ่มใหญ่นะครับผมแบบชัดๆเลยนะครับผมแบบใกล้ๆกันเลยนะครับแม่ๆครับ หล่อมากๆเลยนะครับพี่พายชัยนะครับแม่ๆหล่อมากๆเลยดูดูดู โยกรอนะครับโยกรอแล้วนะครับแม่ๆ ครับตอนนี้นะครับผมเราก็มาโยนหญ้าให้กับน้องปอซูนะครับผมแล้วก็พี่ภูผาแม่โบวี่นะครับแม่คำแพงนะครับผมโยนให้อ่าทั้งสี่เชือกเลยนะครับผมโยนให้ทั้งสี่เชือกเลยนะครับผม ดูดูน้องปอซูมาอ้อนขอกินแล้วนะครับแม่แม่ครับอ้อนขอกินแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะโยนหญ้าให้เลยนะครับแม่แม่ครับ จะโยนหญ้าให้เยอะๆเลยจะให้อิ่มกันทุกเชือกเลยนะครับผม แต่เราต้องอยู่ไกลๆนะครับผมต้องอยู่ไกลๆแล้วก็โยนให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปโยนกันเลยนะครับแม่ๆครับเดี๋ยวเราไปโยนกันเลยนะครับ ก่อนจะโยนเราก็ดูแม่กำแพงก่อนนะครับผมกับพี่ภูผานะครับแม่กำแพงกับพี่ภูผานะครับผม ยืนนะครับผมยืนทักทายเรานะครับแม่ๆครับ เดี๋ยวเราก็จะโยนหญ้าให้ทั้งสี่เชือกเลยนะครับผมแต่ดูบรรยากาศนะครับผมสุมพี่ภูผาก่อนนะครับ ดูแม่แม่กำแพงนะครับผมอยู่ไกลมากๆดูพี่ภูผาทักทายเรานะครับแม่แม่ดูพี่ภูผาทักทายเรานะครับผม เพราะว่าไม่เคยเห็นหน้าเรานะครับแล้วเราไปโยนหญ้าให้ก็จะทักทายแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้องปอซูนะครับผมกับแม่โบวี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะโยนหญ้าให้ทั้งสี่เชือกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะโยนหญ้าให้ทั้งสี่เชือกเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็โยนหญ้าให้แล้วนะครับแม่ๆครับนี่ก็คือแม่หาคำแพงนะครับผมเราโยนให้เราโยนให้แล้วนะครับผมมีทั้งหญ้าเนเปียนะครับผมแล้วก็ต้นสับปะรดนะครับ เราก็โยนให้แล้วนะครับผมไม่ว่าแต่แม่คำแพงพี่ภูผานะครับแม่โบวี่หรือน้องปอซูนะครับผมเราก็โยนหญ้าให้แล้วนะครับ ก็โยนหญ้าให้เยอะเลยนะครับแม่ๆครับโยนหญ้าให้เยอะเลยนะครับผม จะได้กินแบบอิ่มๆนะครับผมจะได้กินแบบอิ่มๆจุกๆไปเลยนะครับแม่ๆครับ นี่ก็จะเป็นแม่โบวี่กับน้องพอซูนะครับผมแม่โบวี่กับน้องพอซูนี่ก็จะโยนหญ้าให้เยอะเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันสองเชือกนะครับแม่ๆครับ อยู่ด้วยกันสองเชือกนะครับผม น้องปอซูกินเก่งเหมือนกันนะครับแม่ๆครับน้องปอซูกินเก่งเหมือนกับแม่โวเลยนะครับผม แม่โบวี่นี่สอนลูกกินเก่งทุกเชือกเลยนะแม่โบดูดูดูน้องปอซู เอาต้นสับปะรดใส่หัวแล้วอันนี้ก็จะเป็น พี่ภูผานะครับผมพี่ภูผา กับแม่อ่าคำแพงนะครับผมอันนี้ก็จะโยนให้เยอะเหมือนกันนะครับผมจะได้กินแบบอิ่มๆจุกๆนะครับผม กว่าควานจะมาถึงนะครับผมเราก็จะมาโยนให้อีกรอบสองนะครับแม่ๆครับเราจะโยนให้อีกรอบสองนะครับผมเดี๋ยวเราจะออกมานะครับผมแต่เราจะไปดูนะครับผมจะไปดูน้องตะวันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาน้องตะวันนะครับแม่ๆครับไปดูน้องตะวันว่านอนหรือยังนะครับผมเดี๋ยวเราไปแอบดูน้องตะวันกันเลยนะครับผม เผื่อยังไม่นอนนะครับผมเราก็จะได้อ่า ให้ย่ากินแบบอิ่มๆนะครับผมจะได้นอนนะครับผม โอ้ยมาถึงก็นอนแล้วนะครับแม่ๆครับน้องตะวันนอนหลับแล้วนะครับผมมาถึงก็หลับเลยนะครับผมดูดู นอนไม่อายเลยนะครับแม่ๆครับนอนไม่อายเลยนะครับเอ็นดูท่านอนมากๆเลยนะครับแม่ๆครับเอ็นดูท่านอนมากๆเลยดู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  วันนี้บรรยากาศดีด้วยนะครับแม่ๆครับบรรยากาศดีด้วยนะครับผมอ่า เย็นดีนะ ลมพัดเย็นดีมากๆเลยนะครับผมลมพัดเย็นดีมากๆเลยนะครับน้องตะวันก็เลยง่วงนะครับแม่ๆครับ น้องตะวันก็เลยง่วงนะครับผมเวลานี้คือเวลาน้องตะวันนอนนะครับแม่ๆครับ เวลาอาจสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับผม คือเวลาน้องตะวันนอนนะครับผม บางครั้งก็นอนตั้งแต่เก้าโมงนะครับแม่ๆครับ ดูเอ็นดูน้องนอนนะครับเอ็นดูท่านอนมากๆเลยนะครับผมนอนอ้าปากด้วยนะครับแม่ๆครับนอนอ้าปากด้วยนะครับผมก็เราก็จะให้น้องตะวันได้พักผ่อนนะครับผมได้นอนนะครับผมเราก็ให้ภาพบรรยายนะครับผมภาพบรรยายไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องตะวันได้พักผ่อนนะครับผมเราจะไม่ส่งเสียงดังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ภาพบรรยายนะครับแม่ๆครับขออนุญาตให้ภาพบรรยายไปเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้เราด้วยนะครับแม่ๆครับผมบ๊ายบายนะครับ